บทที่ 1213 ลมพัดหอบพัดผ่านดินแดนจี้เย่วที่รกร้างว่างเปล่า กลายเป็นทำนองที่น่าเศร้าโศกเหมือนกำลังเล่าเรื่องราวในอดีตอันไกลโพ้น ลมสายพัดขึ้นปกคลุมไปทั่วฟ้าดินผสมผสานกับท้องฟ้าที่มืดสลัวจนแยกไม่ออก เพียงมองเห็นขบวนรถที่ยาวเหยียดกำลังเคลื่อนไปท่ามกลางความมัวหมองนี้ ขบวนรถประกอบด้วยกรงเหล็กขนาดใหญ่ทีละกรง ภายในมีชาวเผ่ากระจกเงา และเผ่าหน้านภาจำนวนนับไม่ถ้วน ถูกปกคลุมด้วยความสิ้นหวัง ด้านหน้ามีคนสองคนนั่งอยู่อายุของพวกเขามีช่วงห่างกันเป็นยุค ใบหน้าของชายชรามีหน้ากากคลุมอยู่ ใบหน้าของชายหนุ่มก็เช่นกัน หน้ากากนี้มีการแสดงออกที่เกินจริง เผยให้เห็นความแน่วแน่และความศรัทธา ราวกับกำลังแสดงความเคารพอยู่ตลอดเวลา เผ่าพันธุ์ที่บูชายัญต่อวิหารเทพจันทราแดงจำเป็นต้องสวมหน้ากากแบบนี้ นี่คือพิธีกรรมที่วิหารเทพกำหนด และเป็นคุณสมบัติในการบูชายัญโชคดีที่ฉันเคยทำเรื่องแบบนี้เมื่อนานมาแล้ว จึงมีสถานะนี้ ส่วนเรื่องการทำลายพันธมิตรสองเผ่า เรื่องแบบนี้ไม่ได้สำคัญอะไรในดินแดนจี้เย่วเป็นแค่เผ่าเล็กๆสองเผ่าเท่านั้น วิหารเทพจันทราแดงอยู่เหนือสิ่งอื่นใด โดยปกติแล้วจะไม่สนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายก่อนที่จันทราแดงจะมาถึง เครื่องเซ่นบูชาถูกรวบรวมไว้เกือบหมดแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ช่วงเวลานี้จริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่เผ่าต่างๆคลั่งไคล้ที่สุด แต่ก็ยังต้องมีการเตรียมการบ้าง เรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง ท่ามกลางลมทรายเสียงที่สงบของตวนมู่ฉางส่งถึงหูของสวีชิง สวีชิงยกมือลูบหน้ากากบนใบหน้าของเขา และพยักหน้าเรื่องทัศนคติของวิหารเทพจันทราแดงต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวล มีการกล่าวถึงในข้อมูลของศิษย์พี่ใหญ่ วันนี้เป็นวันที่ 9 ที่พวกเขาออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ เหลือระยะทางอีกครึ่งเดือนถึงจุดบูชายัญที่วิหารเทพจันทราแดงกำหนดในช่วงหลายวันนี้ สวีชิงได้ใคร่ครวญถึงสิ่งที่ตวนมู่ฉางพูดเมื่อหลายวันก่อนหลายครั้ง ยังคิดถึงเรื่องวิญญาณของผู้ที่ตายไปจะเข้าสู่วิหารเทพอยู่ใช่ไหม ตวนมู่ฉางหันศีรษะมองสวีชิง สวีชิงเงียบไปครู่หนึ่ง ต่อมามองไปยังระยะไกล มองท้องฟ้าที่มืดสลัวและพูดเบาๆ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีใครเคยหลุดพ้นจากคำสาปและการเวียนว่ายตายเกิดของดินแดนจี้เย่วได้จริงๆหรือไม่ ตวนมู่ฉางส่ายหน้า ไม่เคยมี สวีชิงนึกถึงอดีตชาติของศิษย์พี่ใหญ่ ในขณะที่ครุ่นคิดตวนมู่ฉางก็เปิดปากพูดขึ้นมาทันที แต่มีบางคนที่พยายามมาตลอดและพยายามอย่างต่อเนื่อง เมื่อพูดถึงตรงนี้ ตวนมู่ฉางมองสวีชิงดวงตาของเขา มีความหมายลึกซึ้งแฝงความทดสอบบางอย่างและพูดออกมา จันทราแดงไม่ได้เป็นนิรันดร์ สวีชิงและตวนมู่ฉางสบตากันพยักหน้าเล็กน้อย เขามองออกว่าประโยคนี้เหมือนเป็นคำลับ แต่เขาไม่รู้ว่าประโยคถัดไปคืออะไร ตวนมู่ฉางรออยู่ครู่หนึ่งอดไม่ได้ที่จะถาม เจ้าไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ จันทราแดงไม่ได้เป็นนิรันดร์ สวีชิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ตวนมู่ฉางเงียบไป ครู่หนึ่งต่อมาเขาก็ถอนหายใจยกมือถอดหน้ากากออกและนวดขมับ สวีชิงเจ้ารู้จักวิหารต้านจันทราไหม สีหน้าของสวีชิงเคร่งขรึมเขาไม่เคยได้ยินชื่อองค์กรนี้ ข้อมูลที่ศิษย์พี่ใหญ่ให้มาก็ไม่มีองค์กรนี้ ดังนั้นเขาจึงส่ายหน้า สายตาของตวนมู่ฉางตั้งแต่ที่เขาพูดคำว่าวิหารต้านจันทรา ก็จับจ้องอยู่ที่ดวงตาของสวีชิงตลอดเวลา ราวกับกำลังตรวจสอบอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นปฏิกิริยาของสวีชิงเขาก็ไม่พูดต่อ สวีชิงก็ไม่ได้ถามเช่นกัน เขามองออกว่าองค์กรนี้ลึกลับและซ่อนเร้น การสอบถามอย่างไม่ระมัดระวังจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ขบวนรถยังคงมุ่งหน้าต่อไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีก7 วัน พวกเขาเดินทางผ่านที่ราบข้ามภูเขา และเข้าใกล้ใจกลางทางตะวันออกมากขึ้น เมื่ออยู่บนยอดเขาตวนมู่ฉาง ก็ดื่มเหล้าอึกหนึ่ง ตัดสินใจบางอย่างในใจ และเปิดปากพูดขึ้นทันที สวีชิงฉันเชื่อว่าเจ้าไม่ใช่คนของวิหารเทพจันทราแดง สวีชิงได้ยินดังนั้นก็มองไปยังตวนมู่ฉาง วิหารต้านจันทราเป็นองค์กรลึกลับที่มีมายาวนานในดินแดนจี้เย่ของเรา ประวัติศาสตร์ขององค์กรนี้ยาวนานเท่ากับวิหารเทพจันทราแดงเลย ที่มาของมันไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด และถูกทำลายไปหลายครั้ง แต่ในทุกครั้งที่จันทราแดงมาถึงเพื่อเก็บเกี่ยว และเมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวลล้มตายและฟื้นคืนอีกครั้ง องค์กรนี้ก็จะก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ดวงตาของสวีชิงเผยแสงที่ผิดปกติ การมีอยู่พร้อมกับวิหารเทพจันทราแดงในเวลาเดียวกัน ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าวิหารต้านจันทราไม่ธรรมดา และในเขตเทพจันทราแดงนี้ การที่สามารถฟื้นคืนได้ครั้งแล้ว ครั้งเล่าหลังจากถูกทำลาย ก็ยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นไปอีก ต้องรู้ว่าแม้ว่าจันทราแดงจะหลับไหลอยู่ในตอนนี้ แต่ในอดีตไม่ได้เป็นเช่นนี้ เสียงของตวนมู่ฉางดังขึ้นอีกครั้ง วิหารต้านจันทราได้รวบรวมผู้คนทั้งหมดในดินแดนจี้เย่วที่ต้องการดิ้นรนและต่อต้าน ความฝันของพวกเขาคือ สักวันหนึ่งจะสามารถไขคำสาปโบราณนี้ได้และโค่นล้มทุกสิ่ง ถึงแม้ความฝันนี้จะริบหรี่อย่างที่สุด แต่มันก็เป็นความหวัง และพวกเขาก็พยายามอย่างต่อเนื่อง สมาชิกภายในถึงแม้จะไม่สามารถช่วยเหลือกันในความเป็นจริงได้ แต่ต่างคนต่างก็กำลังค้นคว้าวิธีการแก้ไขคำสาปอยู่ สวีชิงได้ยินถึงตรงนี้หัวใจของเขาก็รู้สึกสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อเขาอยู่ที่เหมืองแร่เขาก็เคยศึกษาคำสาปเช่นกัน แต่ไม่ได้เจาะลึกซึ่งต้องอาศัยการทดลองจำนวนมาก เสียงของตวนมู่ฉางในขณะนี้แฝงอารมณ์บางอย่างไว้ และยังคงก้องกังวานในทะเลแห่งจิตสำนึกของสวีชิง สถานะของสมาชิกทุกคนในวิหารต้านจันทราเป็นความลับ นอกเหนือจากตัว พวกเขาเองก็ไม่มีใครรู้ว่าคนอื่นเป็นใคร การปกป้องตัวเองไม่ให้เปิดเผยตัวตน เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของวิหารต้านจันทรา เพราะวิหารเทพจันทราแดงได้กวาดล้างสมาชิกวิหารต้านจันทรามาตลอด แม้แต่ในบรรดาสมาชิกเหล่านี้ก็มีคนที่แฝงตัวเข้ามาจากวิหารเทพจันทราแดงด้วย ตวนมู่ฉางสูดหายใจเข้าลึกๆหันศีรษะมาสบตากับสวีชิง จันทราแดงไม่ได้เป็นนิรันดร์ความหวังอยู่ชั่วนิรันดร์ สวีชิงเจ้าอาจไม่ใช่คนของวิหารต้านจันทราจริงๆ แต่ฉันคิดว่าในอนาคตเจ้าจะต้องติดต่อกับพวกเขาอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าต้องการเข้าร่วมวิหารต้านจันทรา เจ้าสามารถไปที่เทือกเขาขู่เซิงได้ ตวนมู่ฉางไม่พูดต่อปิดตาและเดินทางต่อไป สวีชิงเห็นดังนั้นก็รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการพูดคุยหัวข้อนี้ต่อ จึงไม่ได้สอบถาม เขาเข้าใจว่าตวนมู่ฉางน่าจะเป็นสมาชิกของวิหารต้านจันทรานี้ และการที่สามารถพูดเรื่องเหล่านี้ต่อหน้าเขาได้ ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าตวนมู่ฉางเชื่อมั่นในตัวเขา ดังนั้นสวีชิงจึงคิดทบทวนสิ่งที่ตวนมู่ฉางพูดในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยวิธีนี้เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า 8 วันต่อมาขบวนรถของพวกเขาก็มาถึงศูนย์กลางของเขตตะวันออกในที่สุด หุบเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างไกลก็ปรากฏในสายตาของสวีชิง ภูเขาทั้งสองข้างตระหง่านเหนือธรรมชาติ เหนือกว่าภูเขาทั้งหมดที่สวีชิงเคยเห็น บนนั้นมีหินรูปร่างแปลกตาภายใต้ท้องฟ้าที่มืดสลัวราวกับมีปีศาจร้ายสิงสถิตอยู่ หุบเขาที่อยู่ตรงกลางเหมือนกับปากของนรกที่เปิดอ้าน่าตกใจในขณะเดียวกันลมที่พัดมาก็เหมือนเสียงผีหมาป่าโหยหวน ดังไปทั่วทิศทาง กลางอากาศของหุบเขามีหัวใจสีเลือดขนาดใหญ่ลอยอยู่ มันกำลังเต้นเสียง ตึกตึกดังไปทั่วเพิ่มบรรยากาศที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นให้กับหุบเขาที่น่าขนลุกนี้ และคลุมด้วยผ้าคลุมสีเลือด และวิหารเทพและรูปปั้นบนหัวใจนั้น ก็ปล่อยความน่าเกรงขามที่น่าทึ่งออกมา ตั้งอยู่สูงเสียดฟ้า รอบๆยังมีอุกกาบาตจำนวนมากที่ลอยอยู่ ร่างที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนนั้น ก็เหมือนกับที่สวีชิงเคยเห็นยังคงไม่เคลื่อนไหว ส่วนพื้นดินมีประตูที่มีรูปร่างและวัสดุแตกต่างกันตั้งอยู่ มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กล้อมรอบทุกทิศทาง คลื่นพลังของการเคลื่อนย้ายมวลสารแพร่กระจายออกมาจากประตูเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ในทุกขณะก็มีผู้คนเดินเข้าและออกจากประตูเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้พื้นดินในหุบเขาจึงมีผู้คนพลุกพล่าน ภายในมีเผ่าพันธุ์แปลกๆมากมาย บางคนมีร่างกายที่เป็นจริง บางคนก็เป็นภาพลวงตา แต่ส่วนใหญ่สวมหน้ากากแบบเดียวกับตวนมู่ฉางบนใบหน้า เหล่านี้คือเผ่าพันธุ์จากเขตตะวันออกของดินแดนจี้เย่วที่นำเครื่องเซ่นบูชาของพวกเขามาที่นี่ เพื่อบูชายัญต่อวิหารเทพจันทราแดง ประตูเหล่านั้นคือเผ่าพันธุ์ประตู สวีชิงเจ้าสามารถไปหาพวกเขาเพื่อพูดคุยได้ ส่วนใหญ่สามารถเคลื่อนย้ายมวลสารไปยังทางใต้ที่เจ้าต้องการได้ สำหรับค่าธรรมเนียม สามารถใช้ศิลาอาถรรพ์หรือผลึกเพลิงสวรรค์ได้ ส่วนวิหารเทพบนท้องฟ้าอย่างเงยหน้ามองตรงๆ เมื่อเข้าใกล้ตวนมู่ฉางพูดด้วยเสียงเบา ในฐานะคนท้องถิ่นเขารู้จักขั้นตอนที่นี่เป็นอย่างดี ในขณะนี้หลังจากเตือนสวีชิงสีหน้าของเขาก็เผยความรู้สึกและกล่าวอย่างจริงจัง สุดท้ายขอให้เจ้าเดินทางโดยสวัสดิภาพ พูดจบตวนมู่ฉางก็พาขบวนรถจากไป มองดูร่างของตวนมู่ฉางที่หายไปในฝูงชน สวีชิงสูดหายใจเข้าลึกๆ และเดินเข้าไปในฝูงชนเช่นกัน ที่นี่มีผู้ฝึกฝนจากเผ่าต่างๆ มากมาย ผู้คนเดินเข้าออกถึงแม้ว่าวิหารเทพจะลอยอยู่บนท้องฟ้า แต่ก็ไม่ได้สนใจผู้คนที่อยู่ด้านล่าง ตราบใดที่ได้จ่ายเครื่องเซ่นบูชา ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่แต่ละฝ่ายปกครอง และเมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้นก็ยังคงให้ความรู้สึกที่มีชีวิตชีวา บางครั้งก็สามารถเห็นเผ่าพันธุ์บางส่วนกำลังแลกเปลี่ยนกัน มีเสียงรบกวนไม่น้อย เดินอยู่ข้างในสวีชิงไม่ได้เลือกประตูขนาดใหญ่ เป้าหมายของเขามุ่งไปที่ประตูเล็กๆ อย่างรวดเร็ว เขาเล็งไปที่ประตูไม้สูงกว่าหนึ่งจ้าง สังเกตว่าไม่มีใครเข้าออกมากนัก จึงกำลังจะเดินไป แต่เสียงสนทนาที่ดังมาจากเสียงรบกวนรอบๆทำให้สวีชิงหยุดฝีเท้า พวกเจ้าได้ยินเรื่องเขตตะวันตกไหม เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น เจ้าพูดถึงเผ่ากู่รื่อในเขตตะวันตกเมื่อ5 เดือนก่อนใช่ไหม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะออกประกาศจับทั่วทั้งดินแดน ฉันก็ได้ยินเรื่องนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาทำสมบัติล้ำค่าหายไป สมบัติล้ำค่าอะไรนั่นคือดวงอาทิตย์ที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง เผ่ากูเรือในฐานะเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในเขตตะวันตก ไม่ใช่ว่าเมื่อหลายปีก่อน พวกเขาได้สร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมาดวงหนึ่ง ลอยอยู่เหนือเผ่าทำให้พื้นที่ส่วนหนึ่งไม่มืดมัวแล้วเหรอ แต่เมื่อ5 เดือนก่อนดวงอาทิตย์นี้ถูกคนขโมยไป การขโมยดวงอาทิตย์ของพวกเขาภายในเผ่ากูเรือ เรื่องนี้บ้ามาก ใครเป็นคนทำ ไม่รู้สิดูเหมือนว่าแม้แต่เผ่ากูรื่อเองก็ยังงุนงง แต่ในประกาศจับได้กล่าวถึงชื่อหนึ่งชื่อว่าเว่ยชิงเจี้ยนเหยียน และคนที่ขโมยดวงอาทิตย์นั้นก็เย่อหยิ่งอย่างยิ่ง นี่คือชื่อที่สลักไว้บนพื้นดินก่อนจากไป แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรชื่อนี้ก็แปลกมาก เว่ยชิงเจี้ยนเหยียนผู้นี้ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปแล้ว เสียงเหล่านี้ดังมาจากระยะไกลพร้อมกับเสียงอุทานและการสูดหายใจ เมื่อเข้าถึงหูของสวีชิงสีหน้าภายใต้หน้ากากของสวีชิงก็แปลกประหลาด เขารู้สึกตามสัญชาตญาณว่านี่คือสิ่งที่ศิษย์พี่ใหญ่ทำ เว่ยชิงเจี้ยนเหยียน สวีชิงพึมพำในใจนึกถึงตอนที่แยกจากศิษย์พี่ใหญ่ อีกฝ่ายบอกอย่างหยิ่งยโสว่าในอนาคตเขาจะต้องได้ยินชื่อของเขาอย่างแน่นอน และชื่อปลอมของศิษย์พี่ใหญ่คือเว่ยยางจื่อและชื่อของอู่เจี้ยนอูและหนิงเหยียนและชิงของเขาก็รวมกันพอดี ความพยายามอย่างหนักของศิษย์พี่ใหญ่ก็เหมือนปรากฏอยู่ในสี่คำนี้ ถึงแม้สวีชิงจะไม่ได้เข้าร่วม แต่เขาก็ยังใส่ชื่อของสวีชิงเข้าไปด้วย
สวีชิงถอนหายใจและเดินไปยังประตูไม้ด้านหน้า
ในขณะเดียวกันบนท้องฟ้าของหุบเขาเหนือหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ มีหญิงสาวชุดแดงคนหนึ่งเดินออกมาจากวิหารเทพ หญิงสาวคนนี้ สีหน้าเผยความรู้สึกไม่พอใจ มองลงไปยังพื้นดินมุมปากเผยรอยยิ้มที่คาดเดาไม่ได้ เจ้าหนูคนนี้มีกลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายเข้มข้นขึ้นแล้ว ด้านหลังของเธอภายในวิหารเทพ รวมถึงเทพทูตคนนั้นทุกคนนั่งขัดสมาธิไม่เคลื่อนไหวเหมือนรูปปั้น ทุกสิ่งบนท้องฟ้าไม่มีใครในหุบเขาที่สามารถรับรู้ได้ แม้ว่าร่างของหญิงสาวคนนั้นจะชัดเจน แต่ถึงแม้จะเงยหน้ามองทุกคนก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยแม้แต่น้อย การรับรู้ของทุกคนได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆแล้ว บทที่ 1214 สวีชิงก็ไม่ทันสังเกตเช่นกันในขณะนี้เดินไปยังประตูไม้ด้านหน้า สื่อสารครู่หนึ่งแล้วก็จากไปอีกฝ่ายไม่ไปทางใต้ ดังนั้นสวีชิงจึงอดทนมองหาประตูคนอื่นๆ จนกระทั่งหลังจากสอบถามหลายสิบคน เขาก็มาถึงหน้าประตูไม้ที่เตี้ยกว่ามาก ประตูนี้สูงครึ่งจ้างดูค่อนข้างทรุดโทรม เมื่อสวีชิงเข้าใกล้กรอบประตูก็บิดเบี้ยวอย่างกระทันหัน บิดตัวเหมือนงู จากนั้นใบหน้าหนึ่งก็ลอยออกมาจากประตู มองมาที่สวีชิง สหายเต่าคนนี้ที่นี่ของเจ้าสามารถเคลื่อนย้ายมวลสารไปยังทางใต้ได้หรือไม่ สวีชิงพูดอย่างสงบ ใบหน้าในประตูมองสวีชิงสองสามครั้ง เผยรอยยิ้ม ศิลาอาถรรพ์10 หมื่น สวีชิงมองใบหน้าในประตูราคาเช่นนี้ ช่างไร้สาระเกินไป และศิลาอาถรรพ์ส่วนใหญ่ของเขาก็ให้ตวนมู่ฉางไปแล้ว เหลืออยู่ไม่มากนัก อย่าคิดว่าแพงตอนนี้เป็นฤดูค้าขายเผ่าต่างๆกำลังส่งเครื่องเซ่นบูชาถ้าไม่ใช่ เพราะฉันก็ตั้งใจจะไปทำมาหากินทางใต้ด้วย ถึงเจ้าจะให้ฉัน10 หมื่นฉันก็ไม่อยากไปหรอกมันไกลขนาดนั้น ใบหน้าในประตูพูดอย่างเย็นชา สวีชิงครุ่นคิดแล้วพยักหน้า คำนวณเป็นผลึกเพลิงสวรรค์ ไม่มีปัญหา ผลึกเพลิงขาว1,000 หรือผลึกเพลิงแดง1 เม็ด ใบหน้าในประตูได้ยินดังนั้น ดวงตาก็สว่างขึ้น มันชอบผลึกเพลิงสวรรค์มากกว่า สวีชิงพยักหน้าสื่อสารกับมันครู่หนึ่ง แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถออกเดินทางได้ทันที มันยังมีลูกค้าอีก2-3รายที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายมวลสาร ดังนั้นจึงนัดหมายว่าจะเคลื่อนย้ายมวลสารที่นี่ในเย็นนี้ สวีชิงขมวดคิ้ว เขาตั้งใจจะออกเดินทางทันทีดังนั้น เขาจึงจากไปและไปหาประตูคนอื่นอีก จนกระทั่งหาไปทั่วสุดท้ายที่เร็วที่สุดก็ยังใช้เวลา3วัน สู้ประตูไม้ที่นี่ไม่ได้ ดังนั้นในที่สุดเขาก็เลือกประตูไม้สูงครึ่งจังนี้ ขณะนี้เหลือเวลาอีก3ชั่วโมงก่อนพลบค่ำ สวีชิงจึงไม่ได้เดินซีซัวหาที่มุมหนึ่ง นั่งขัดสมาธิและรออย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วผ่านไปเกือบครึ่งสวีชิงเห็นร่างของตวนมู่ฉางในฝูงชนที่สัญจรไปมา เมื่อเห็นสวีชิงตวนมู่ฉางก็ก้าวเดินเข้ามา ยังหาประตูที่เหมาะสมไม่ได้เหรอ ตวนมู่ฉางถาม หาเจอแล้วจะออกเดินทางช้าหน่อย สวีชิงมองไปด้านหลัง ตวนมู่ฉางขบวนรถก่อนหน้านี้หายไปแล้ว ตวนมู่ฉางสังเกตเห็นสายตาของสวีชิง นั่งลงข้างๆยิ้มเล็กน้อย ส่งมอบให้กับวิหารเทพไปหมดแล้ว เรื่องก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลออกเดินทางได้อย่างสบายใจ สีหน้าของตวนมู่ฉางเป็นปกติมองไม่เห็นความผิดปกติใดๆแต่ในความเป็นจริงในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ใช่ เพราะการล่มสลายของทั้งสองเผ่า วิหารเทพจันทราแดงไม่ได้สอบถามเรื่องนี้ด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้เขากังวลคือข้อกำหนดที่วิหารเทพมอบให้ ให้เขากลับไปเตรียมเครื่องเซ่นบูชาอีก 500,000 คน ภายในระยะเวลาที่กำหนดและนำมาส่ง เรื่องนี้ยากมาก แต่ตวนมู่ฉางไม่คิดจะบอกสวีชิง สวีชิงทำเพื่อพวกเขามาก พอแล้วเรื่องในอนาคตเขาเตรียมที่จะแก้ไขด้วยตัวเอง สวีชิงมองเข้าไปในดวงตาของตวนมู่ฉาง ตวนมู่ฉางยิ้มเล็กน้อยด้วยประสบการณ์ที่เขาสะสมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำให้เขามีความรอบคอบที่สวีชิงไม่สามารถมองทะลุได้ในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เขามีความตั้งใจที่จะปกปิด ก็ยิ่งจะไม่เผยจุดบกพร่องแม้แต่น้อย เป็นอย่างไรไม่เชื่อเหรอ ตวนมู่ฉางหัวเราะ เจ้าเนี่ยช่างระแวงเกินไป ฉันตั้งใจว่าเมื่อเจ้าเคลื่อนย้ายมวลสารเสร็จแล้วก็จะกลับไปแล้ว สวีชิงเงียบไป เขาไม่เห็นความผิดปกติจริงๆ ดังนั้นจึงพยักหน้าขณะนี้ ท้องฟ้ามืดสลัวลงเรื่อยๆพลบค่ำกำลังมาถึงสวีชิงลุกขึ้นยืนและกล่าวลาตวนมู่ฉาง ถ้ามีเวลาว่างในอนาคตก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเราบ้างนะ ตวนมู่ฉางกล่าวด้วยความรู้สึก แน่นอน สวีชิงพูดเบาๆ แน่นอน หลิงเอ๋อก็โผล่ออกมาจากคอเสื้อของเขาและตอบกลับด้วยเสียงที่สดใส ตวนมู่ฉางมองด้วยความปรารถนาดีพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นสวีชิงก็หันหลังและเดินไปยังประตูไม้ที่ไม่ไกลนัก เข้าใกล้ในไม่ช้าก็หยิบผลึกเพลิงสวรรค์ออกมา ใบหน้าในประตูไม้ปรากฏขึ้นและกลืนมันลงไป จากนั้นประตูใหญ่ก็ส่องแสงของการเคลื่อนย้ายมวลสาร ก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนสวีชิงสูดหายใจเข้าลึกๆกำลังจะก้าวเข้าไป แต่ในขณะนี้เสียงทุ้มต่ำก็ดังมาจากด้านหลังเขาอย่างแผ่วเบา ปิดประตู ทันทีที่เสียงนี้ดังขึ้นสีหน้าของสวีชิงก็เปลี่ยนไปทันทีกำลังจะก้าวเดินแต่ประตูไม้ก็ปิดลงในพริบตาคลื่นพลังของการเคลื่อนย้ายมวลสารภายในก็หายไปทันที กลายเป็นประตูธรรมดา สวีชิงสีหน้าดูไม่ดี หันศีรษะ มองด้านหลังสายตาจับ จ้องไปยังร่างหนึ่งที่เดินมาจากระยะไกล รูม่านตาหดตัว นี่คือหญิงสาวชุดแดงคนหนึ่ง ปล่อยคลื่นพลังของหลิงชางออกมา ทุกที่ที่เธอผ่านไปฝูงชนรอบๆราวกับมองไม่เห็นการมีอยู่ของเธอ แม้แต่ตวนมู่ฉางก็ไม่ทันสังเกตเห็นเลย ราวกับว่าการรับรู้ของพวกเขาถูกเปลี่ยนแปลง โลกที่พวกเขามองเห็นแตกต่างจากที่สวีชิงเห็น สวีชิงเงียบไปก้มศีรษะประสานมือทำความเคารพต่อคนที่มา คารวะผู้อาวุโส เขาจำได้ว่าอีกฝ่ายคือเทพบริวารของวิหารเทพจันทราแดงที่ถูกเขาส่งเข้าไปในรอยแยกของโลงศพ และการที่คนที่ควรจะตายกลับมาปรากฏตัวต่อหน้า ก็สามารถตัดสินคำตอบได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากที่การรับรู้ของผู้คนรอบข้าง ถูกเปลี่ยนแปลง ยิ่งยืนยันตัวตนของคนที่มาได้ดียิ่งขึ้น ส่วนคนอื่นๆ ในวิหารเทพกลางอากาศ หรือเหตุใดเทพทูตคนนั้นจึงไม่ทันสังเกตเห็น เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ง่ายยิ่งขึ้น การมีอยู่ของความน่าสะพรึง กลัวภายในโลงศพนี้ ในเมื่อสามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ได้ ก็ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเทพทูตได้เช่นกัน จากนั้นใช้บางวิธีสร้างร่างแยกออกมา ทุกอย่างก็สมเหตุสมผล เมื่อคิดถึงตรงนี้ สวีชิงก็แสดงสีหน้าที่เคารพ หญิงสาวชุดแดงยิ้มอย่างไม่แสดงออก ภายใต้ความกดดันอันใหญ่หลวงที่เพิ่มขึ้นในใจของสวีชิง เธอก็ก้าวเดินเข้ามาทีละก้าวและในที่สุดก็ยืนอยู่ตรงหน้าสวีชิง เมื่อเห็นทัศนคติของสวีชิงเช่นนี้ หญิงสาวชุดแดงก็ยิ้มเล็กน้อยไม่แปลกใจที่สวีชิงจำเธอได้ เจ้าหนูคนนี้สุภาพแบบนี้เสมอทำให้ฉันไม่สามารถมีความคิดชั่วร้ายได้เลย รุ่นพี่มีฐานะสูงส่งรุ่นน้องสมควรเป็นเช่นนี้ นี่ก็เป็นคำสอนของอาจารย์ของฉันด้วย สวีชิงแสดงสีหน้าเคร่งขรึม พูดถึงอาจารย์ของเจ้าอีกแล้วเหรอ หญิงสาวชุดแดงยิ้มอย่างมีความหมาย สวีชิงสีหน้าไม่เปลี่ยนทำความเคารพอีกครั้ง ในเมื่อรุ่นพี่ไม่ชอบให้รุ่นน้องพูดถึง รุ่นน้องก็จะไม่พูดถึง หญิงสาวชุดแดงได้ยินดังนั้นก็มองสวีชิงครู่หนึ่งจากนั้นส่ายหน้ายิ้ม ฉันรู้ว่าที่มาของเจ้าไม่ธรรมดา อาจารย์ของเจ้าก็น่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ที่นี่คือดินแดนจี้เย่ว หญิงสาวชุดแดงพูดพลางเงยหน้ามองท้องฟ้า สวีชิงเงียบไป ครู่หนึ่งต่อมาเสียงของหญิงสาวชุดแดงก็ดังขึ้น เจ้าหนูยังจำคำมั่นสัญญาใต้ทะเลเพลิงสวรรค์ได้ไหม รุ่นน้องจำได้ สวีชิงแสดงสีหน้าเคร่งขรึมพยักหน้าและพูด ถ้าอย่างนั้นไปที่ทุ่งน้ำแข็งที่ไม่ละลายทางเหนือของดินแดนจี้เย่วกับฉันเถอะ พี่สาวของฉันถูกปราบไว้ที่นั่น และน้องชายคนหนึ่งก็ถูกฝังอยู่ใต้ธารน้ำแข็งเช่นกัน เสียงของหญิงสาวชุดแดงแฝงความทรงจำไว้ มีความเศร้าเล็กน้อย สวีชิงลังเลเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเป็นความจริงหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร หากไปทางเหนือระดับอันตรายที่นั่นจะต้องสูงอย่างยิ่ง ด้วยความสามารถของเขาการเข้าไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้ในตอนนี้มีความเสี่ยงมากเกินไป ส่วนผลประโยชน์เพียงแค่พรแห่งโชคชะตา ก็ดูจะไม่สมเหตุสมผล สวีชิงไม่ได้ซ่อนความคิดเหล่านี้ไว้ในใจ แต่แสดงความลังเลออกมาบนใบหน้า เขาเข้าใจดีว่าสำหรับผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขา สีหน้าของเขาสื่อถึงอะไรอีกฝ่ายรู้ได้ในทันที นี่คือวิธีการต่อรองของผู้อ่อนแอต่อผู้แข็งแกร่ง แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องได้ผล แต่ก็ต้องลองดู กลยุทธ์นี้อาจารย์ของเจ้าก็สอนมาด้วยเหรอ หญิงสาวชุดแดงมองสวีชิงเล็กน้อย พูดอย่างเย็นชาเสียงสงบแฝงความน่าเกรงขาม ในความทรงจำของเธอเมื่อเธอเปิดปากเช่นนี้ และแสดงสีหน้าเช่นนี้ หลายคนก็จะสั่นสะท้าน และยอมรับทุกข้อเรียกร้องของเธอ สวีชิงแสดงสีหน้าเขินอายด้วยท่าทางนี้ก็ช่วยบรรเทาบรรยากาศที่ตึงเครียดลงได้โดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นดังนั้นดวงตาของหญิงสาวชุดแดงก็เผยแสงที่ผิดปกติออกมา คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวออกมา นี่คือการแลกเปลี่ยนฉันต้องการให้เจ้าร่วมมืออย่างจริงใจตามความต้องการของฉัน ผลประโยชน์ที่เจ้าจะได้รับมี3อย่าง 1. เจ้าจะได้รับพรแห่งโชคชะตา 2. ผู้คนในเผ่ามนุษย์ของเขตทะเลเพลิงสวรรค์จะได้รับคำสั่งของวิหารเทพเพื่อยกเว้นเครื่องเซ่นบูชาเพิ่มเติมและได้รับการคุ้มครองโดยคำสั่งนี้จนกว่าจะถึงวันบูชายัญครั้งถัดไป 3. เมื่อเจ้าทำตามข้อกำหนดของฉันเสร็จแล้วฉันจะมอบของขวัญลึกลับให้เจ้า ตอนนี้บอกฉันมาว่าเจ้าเลือกอะไรหญิงสาวชุดแดงจ้องมองสวีชิงและพูดอย่างช้าๆสวีชิงเงียบไปเงยหน้ามองไปยังตวนมู่ฉางที่อยู่ด้านหลัง ในขณะนี้ตวนมู่ฉางกำลังเดินจากไปในความรับรู้ของเขาสวีชิงได้จากไปแล้วและแผ่นหลังของเขาก็ดูโดดเดี่ยวเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าหลังจากสวีชิงจากไปความกังวลในใจของเขาก็เพิ่มขึ้นปกคลุมไปทั่วร่างกาย ฉันตกลง สวีชิงหันกลับมามองไปยังหญิงสาวชุดแดงและกล่าวด้วยเสียงที่สงบ ความเสี่ยงของการไม่ยอมรับนั้นเห็นได้ชัด และผลประโยชน์ที่ได้รับหลังจากยอมรับก็เป็นสัดส่วนกับวิกฤต สวีชิงจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในใจ หญิงสาวชุดแดงได้ยินดังนั้นก็ยิ้มออกมา เธอชอบคนฉลาดที่สุภาพดังนั้น จึงชื่นชมสวีชิง หากเต็มใจก็ย่อมดีที่สุด และทำให้เธอไม่ต้องฆ่าใคร ฉันให้ความสำคัญกับคำมั่นสัญญามากในชีวิตนี้ เจ้าหนูเจ้าสบายใจได้มากับฉันเถอะ หญิงสาวชุดแดงพูดพลางเดินไปยังท้องฟ้า ก้าวขึ้นสู่หัวใจทีละก้าวยืนอยู่หน้าวิหารเทพ สวีชิงสูดหายใจเข้าลึกๆ ร่างกายก็ทะยานขึ้นพุ่งตรงไปยังวิหารเทพ เข้าใกล้ในไม่ช้าในขณะที่มาถึงที่นี่สิ่งแรกที่เขามองเห็นคือรูปปั้นของจันทราแดง รูปปั้นนี้ทำให้เขารู้สึกหวาดระแวงอย่างยิ่ง